มะพร้าวร่วงมาใส่หัวเนี่ย
มะพร้าวแตก
เอาละฮะ
หัวผมไม่แตกแล้วมะพร้าวแตกแล้วผมไม่แตกแล้วมะพร้าวแตกแล้ว ผมใส่แล้วผมไปยืนคุมงาน
แขวนพระองค์เนี่ย
อยู่ที่ถนน แต่นี้มันแดดมันร้อน
ตรวจงาน
ผมก็เลยยืนใต้ต้นมะพร้าว ยืนสักพักมะพร้าวหล่นใส่หัว คอยก็ไปย่นลงมา มะพร้าวกิ้งตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปที่ถนน มะพร้าวแตก หัวแตกแล้วหัวแตกแล้วเราจับดูก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่เป็นไรเลย
ผมบอกห้อยเหรียญนี้นะครับมะพร้าวหล่นใส่หัว มะพร้าวแตกหัวไม่แตกนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรากำลังจะไปดูพระนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับที่แถวปทุมนะครับแถวปทุมนะครับ ก็ตอนนี้นัดกับเจ้าของพระเอาไว้ตอนประมาณ5 โมงกว่า นะครับเจ้าของบอกว่าถ้าเกิดคุณบอยมาเนี่ยอนุญาตให้อัดคลิปนะครับเมื่อวานพูดว่าอนุญาตแต่วันนี้ไม่รู้อนุญาตหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองโทรหาเจ้าของดูอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นยังไงครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว นะครับจะลองโทรหาเขาดูก่อน
A few moments later.
สวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่หน้าบิ๊กซีแล้วนะครับผม
อ๋อครับครับ
ครับผมอีกประมาณไม่เกิน 2-3 นาทีเนี่ยผมจะถึงบ้าน นะครับยังไงผมขออนุญาตอัดคลิปนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องเห็นหน้า
อ๋อได้
นะครับโอเคได้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวแลกบัตรก่อนนะครับตอนนี้อยู่บริเวณหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านเดี๋ยวลองไปลุ้นดูว่ามีโอกาสแท้หรือไม่นะครับแต่เบื้องต้นเท่าที่ดูเนี่ยมีโอกาสแท้นะแต่เพียงแต่ว่าราคาที่คุณอาท่านนี้เขาบอกมาเนี่ยค่อนข้างแพงแต่เดี๋ยวลองไปดูว่าจะเจรจาต่อรองเขาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านของ คุณพี่เขาแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> สวัสดีอีกทีนึงครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะดูเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเหรียญนี้นะฮะ
อันนี้ต้องให้คุณบอยเป็นคนพิสูจน์เอง
เมื่อวานเนี่ยคุณพี่เขาส่งมา2เหรียญนะฮะ
ใช่ไหม
เหรียญแรกเนี่ยเหรียญแรกคือเหรียญเมื่อกี้
อันนี้มันยังไม่แกะ
ดูอันนี้ฮะ อันนี้เงาเลยสึกมากนะครับเหลือเป็นเงาเลย นะครับแบบนี้ แต่เหรียญแรกเนี่ยยังสภาพพอใช้ได้ แต่อันนี้เขาเป็นสนิมหน่อยนี่ไปล้างอะไรมาป่ะครับ
ไม่ล้างเก็บไว้แล้วตอนแรกอยู่ในกรอบ
เหมือนอะไรไปขัดไปถูเลยฮะ
พออยู่ในกรอบแล้วผมแกะออกมาเพื่อจะถ่ายรูปแต่ถ่ายมาแกะมาเป็นปีแล้วแล้วก็เก็บไว้ในถุงนี้อยู่
ผมดูก่อนแล้วกันฮะว่า
เพราะตอนนั้นลูกน้องโทรมาก็เลยบอกถ่ายรูปไว้ลูกน้องดู
คือเหรียญที่เขาไปล้างมาหน่อยครับแล้วเขาไปขัดใช้เหมือนใช้ผ้าอะไรขัดมาเนี่ยเงาหมดเลยฮะ
ไม่ใช่ร้านนะทำให้ตอนที่เราจะไปใส่กรอบแต่
เป็นไปได้ครับเวลาใส่กรอบเขาจะชอบบอกล้างไหมเหรียญเป็นสนิมล้างให้
เราจะไปใส่กรอบนะ เขาล้างเขาเองเลย
ใช่ใช่เขาอยากล้างให้เขาเห็นว่ามันเป็นสนิมเขาเลยจัดการให้ส่วนใหญ่เจอหลายเหรียญนะครับ
เพราะว่า
เท่าที่ผมไปเช่ามา
เราไปใส่ผมไปใส่กรอบที่สีย่านไอ้ร้าน
อ๋อเขามีความรู้เรื่องพระเขาเลยช่วยขัดให้
เออ ใช่
มันเลยเงาเลย <laughs> แต่จริงๆแล้วเป็นการเป็นไม่ถูกหลักฮะเวลาล้างอันนี้ โหอันนี้ดูไม่ออกอันนี้ต้องแกะ
ผมยังดูไม่ออกเลย
อันนี้ดูไม่ออกเลยเพราะว่า เขา ไปทำอะไรมีเชื่อมอะไรข้างหลังด้วยนะ
ไม่อันนี้พ่อของคนให้มา
อันนี้เขามีเชื่อมหูข้างหลังอะไรอันหนึ่งแต่มองไม่เห็นละเพราะเงา
พ่อ เงาพลาสติก
สึกใช่เงาพลาสติกด้วยแล้วเหรียญเขาสึกมาก
แต่
ใช่สึกมาก
ดูแล้วเป็นร่างๆเลย
ๆอันนี้ต้องแกะดูอย่างเดียวอันนี้ดูไม่ออก
อ๋อครับ
อันนี้ดูไม่ออกเลยครับเพราะว่าพอมัน สึกจนไม่เห็นตัวหนังสือเนี่ยมันเห็นแค่เงา มองตาเปล่าเห็นพอเห็นเงานะครับ
แต่อย่างนี้เห็นเลย
แต่พอส่องไปปุ๊บมันลื่นหมดเลย
เนี่ยเห็นเลย
อย่างนี้พอเห็นแต่พอส่องไปปุ๊บลื่นเลย มันไม่มีเหลี่ยมสันของตัวหนังสือละอันนี้ต้องดูขอบต้องแกะมาดูขอบที่เป็นรอยเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องดูนะ นี่ทั้งหมดเนี่ยเขาถูกการล้างแล้วเขาใช้ผ้าขัด มันเลยเป็นด่างแบบนี้ตัวหนังสือหายหมดแล้ว
เขาเอาพระไปไว้ใส่กรอบเขาก็ไว้แล้วเราก็ไม่รู้เขาจะ
ใช่ครับมัน
ตอนใส่กรอบเขาไปทำอะไร
ได้ครับไหนลองดู
อันนี้นี่หลวงปู่ผางเนี่ยวัดอุดมคงคา
ไม่เล่นรุ่นนี้ไม่เล่น
ไม่เล่นเลยใช่ไหม
ใช่รุ่นนี้ไม่เล่นครับ โนมุโตะมีแค่เหรียญเดียวเหรอครับ
จะมีอีกเหรียญนึงเป็นของราม
เป็นเงินไหมเป็นเนื้อเงินมีไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะ
เป็นของราม
ที่ระลึก บ่อละเนี่ยนะครับ
แต่เป็นของโนมุโตะเหรอฮะ
หลวงปู่โต๊ะออก
เหรอฮะเดี๋ยวต้องดูหน่อยไม่เคยรู้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเนี่ยผมเอานี้ให้ตัวอย่าง
นี่
จริงๆอัลบั้มเหรียญอย่างเงี้ย ไม่ควรใส่อันนี้พูดตรงๆนะครับบอกกับคุณพี่ตรงๆเนี่ย
อันนี้
เหนียวหมดอะ
มันเก็บไว้นาน
พอเนี่ยเป็น10 ปีเนี่ยมันจะเริ่มเหนียวพอเหนียวเสร็จปุ๊บทิ้งนานๆถ้าเหรียญที่เป็นลงทองแดงรมดำเนี่ย มันจะขึ้นสนิมเขียว
ใช่ถ้าไม่ใส่กรอบ
มันจะขึ้นเนี่ยถ้าอย่างนี้ใส่กรอบไม่เป็นไร แต่พอมันอย่างเงี้ยมันจะขึ้นค่อยๆเขียวแล้วก็เหนียวมันพอมันเขียวเสร็จปุ๊บมันจะเป็นสนิมเขียวไปเรื่อยๆพอมันเข้มขึ้นล้างไม่ออกละพังละแล้วถ้าเป็นทองแดงรมดำอ่ะสวยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นดูแบบเฮ้ยแท้หรือเปล่าวะลมใหม่หรือเปล่าวะเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีน้ำยา มันเหนียวแล้วมันทำให้เสียอันนี้คือไม่ควรใส่นะสำหรับคนที่มีพระเหรียญนะและใส่อัลบั้มแบบเนี้ยอันนี้คือผม บอกตรงๆเลยไม่แนะนำให้ใส่เพราะมันเหนียวหมดเลยเนี่ยจับเป็นเหนียวเลยฮะ
แต่สมัยก่อนมีอย่างเงี้ย
ใช่เมื่อก่อนผมมีเต็มเลยอย่างเงี้ยผมมีอัลบั้มนี้เต็มเลยแล้วพอตอนหลังเนี่ยผมตัดทิ้งหมดเลยผมตัดขนาดหยิบออกมายังหยิบยากเลยต้องตัดทิ้ง
ถ้าเป็นอัน สู้ไอ้เหรียญไอ้แบบที่เขาทำเป็นอันไม่ได้เลย
ใช่ครับสู้แบบเป็นอันไม่ได้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันเหนียวความเหนียวมันเสียตอนนี้มีแค่เหรียญนี้กับเหรียญนี้ คุณพี่เอาเต็มที่กี่บาทเผื่อไหว
เอา1.4 ล้านอ่ะ
มันคือพระเขาสึกอย่างนี้ได้ไหมครับ1,100,000ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
บอกตอนแรกก็บอกตรงๆเลยว่านี่แท้นะพี่แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะ เขาไปล้างไปขัดมาหน่อย
ไอ้คนที่ขัดหลายล้านน่ะน่าเป็นล้านน่ะแหละเขามันเขา
เพราะดูแล้วไม่น่าจะคุณพี่ไม่น่าจะรู้เรื่อง เอาพระมาล้างมาขัดนะ
แต่งไปเพื่ออะไรไม่รู้เราจะแต่ง
อยู่ราชภัฏหรืออยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ล่ะคือร้านเลี่ยมทองส่วนใหญ่อะเวลาเขาเห็นมันเลอะๆอะเพราะเวลาเขาเลี่ยมกลับเข้าไปอะ
ไอ้ร้านนี้มันดังมาก่อนมันดังมาก
มันจะเป็นฝุ่น คือพระที่มันมีสนิมเยอะๆเนี่ยเวลามันเลี่ยมทั้งสนิมเนี่ย
มันกลัวว่าจะไม่เข้ากับกรอบทองมันเหรอ
ไม่พอเข้าไปแล้วข้างในอ่ะเวลาเราใส่ไม่นานอ่ะพลาสติกมันจะเป็นฝุ่น เหมือนสนิมมันเป็นฝุ่นอยู่ข้างในอ่ะ มันจะทำให้พลาสติกมันมัวเขาก็เลยจัดการล้างให้มันสะอาดไปเลยพอเข้าไปอยู่ในพลาสติกมันก็ไม่เป็นละ
พอมันก่อนจะอัดมันต้องเป่า
ใช่ใช่ใช่เพราะต้องการให้มันสะอาดแล้วเพื่อเข้าอยู่ในพลาสติกแต่จริงๆการทำแบบนี้มันทำให้พระเราเสีย
ใสเลยอะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเนี้ยพอไปล้างไปขัดตัวหนังสือนี่เขาไปหมดเลยนะฮะ
ริมเลย
เนี่ยฮะข้างล่างไม่มีตัวหนังสือเลย
มันสึกจากว่าสึกจากการใช้หรือว่า
ใช่ พอมันเป็นสนิมสึกจากการใช้ด้วยแล้วเป็นสนิมเสร็จปุ๊บพอเขาขัดเนี่ย สนิมตัวหนังสือมันหลุดไปด้วย
มันเอาอะไรขัดมันจะไปขัดแรงขนาดนั้นเลยหรือมันถ้ามันเกิดจากการใช้งานนะ
ไม่ถ้า ไม่คือเวลามันเป็นสนิมเนี่ยเวลาล้างเนี่ยเขาต้องใช้แปรงทองเหลืองขัด พอขัดมันก็เป็นรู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 เขาใช้ผ้าขัดอีกทีมันเลยเงาแบบนี้
องค์อีกองค์หนึ่งอ่ะเขาเอาไปออกสงครามมาแล้วนั่นน่ะ
องค์ศึกๆใช่ไหมฮะ
ใช่
ไปเวียดนามมาเนี่ย
ไปออกสง
ไปเวียดนามเลยเดี๋ยวเรามาคืน
แต่องค์นี้นะขนาดที่แขวนอยู่นะไปดูงานไปตรวจงานเนี่ยมะพร้าวร่วงมาใส่หัวเนี่ย
รอดมา มะพร้าวแตก
เอาเหรอฮะ
หัวไม่เป็นไร
หัวผมไม่แตกแล้วมะพร้าวแตกแล้วผมไม่แตกแล้วมะพร้าวแตกแล้ว ผมใส่แล้วผมไปยืนคุมง
แขวนพระองค์เนี่ย
านอยู่ที่ถนน แต่นี้มันแดดมันร้อน
ตรวจงาน
ผมก็เลยยืนใต้ต้นมะพร้าว ยืนสักพักมะพร้าวลงหัวคอผมย่นลงมา มะพร้าวกิ้งตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปที่ถนน มะพร้าวแตก หัวแตกแล้วหัวแตกแล้วเราจับดูก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่เป็นไรเลยนะ
เขาบอกห้อยเหรียญนี้นะครับมะพร้าวหล่นใส่หัว มะพร้าวแตกหัวไม่แตกนะครับ
ใช่อันนี้แน่นอนเลยอันนี้เราเห็นกับตัวเราเอง
จริงๆประสบกับตัวเอง
แล้วยังกลับมาบอกแฟนที่บ้านเมื่อกี้ไปยืนดูเนี่ยต้นมะพร้าว
แต่หัวไม่โนใช่ไหม
ไม่โนไม่
ไม่โน
ไม่โนด้วยเหรอโอ้
อะไรเลย ไม่โนเลยยังบอกว่าแฟนบอกไปเอ็กซเรย์ดูบอกไม่ต้องเอ็กซเรย์
ไอ้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
อยู่ยา 10 กว่าปีนะตอนอยู่ยาเนี่ย
นานแล้ว
เหรียญมีประสบการณ์นะครับเหรียญนี้ <laughs> ผม
อันนี้เราไม่ใช่เอาคนอื่นเนี่ยเอาตัวเราเอง
แต่จริงๆผมอยากดูพวกพระบูชาด้วยนะ
มันเป็นผ้าใหม่คุณบอย
พระใหม่หมดเลยละฮะ
มันไม่ใช่พระรุ่นพระอะไรนะให้ดูก็ได้ให้คุณบอยดูก็ได้ แต่ก็คงไม่อยู่ในสายตา
ไม่ใช่สายตา ไม่เป็นไรเอาสบายใจถ้าเกิดให้ดูผมก็ดูแต่ถ้าเกิด
ดู
ดูไม่ได้
มาขอมีพระอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพระบูชา
อันนี้เป็นเกจิ
แล้ว เราไม่ได้มีตรงส่วนของอ๋อนี่พระเต็มเลยนี่ ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
นี่เป็นห้องพระของคุณพี่โอ้มีจตุคามเต็มเลยนะองค์พ่อจตุคาม จริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้เกือบหมดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่
มีองค์นี้องค์กลางเนี่ยไม่เก่ามาก
องค์นี้อยุธยา
แต่ไม่ได้เก่าแบบถึงยุคมากครับ
อันนี้บน อันนี้พิษโลก
ครับ
อันนี้ฝีมือช่างสุโขทัยทำ อันนี้ก็ฝีมือช่างสุโขทัยทำนี่ผม
อ๋อ
ใครเขาแกะให้
ให้เขาแกะแล้ว
จ้างเขาแกะเลยนะ แล้วองค์นี้นี่เป็นเก่าแก่มากแต่ว่า
ครับ องค์ไหนเอ่ยมองไม่เห็น อ๋อ นี่เก่าครับแต่ไม่ค่อยนิยมมากในตลาดใช่ครับเป็นพระที่สวยใช่ครับอันนี้เป็น100
เป็นพระสวย พระเก่า
ปี คุณพี่ขอคำสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด
เอาผมลดให้อีก50,000 ไปไหม
อย่างนี้แล้วกันครับคุณพี่ครับคู่นี้1.3 ล้านแล้วกัน เหรียญนี้ไม่แพงนะแต่เพียงแต่ว่าผมมาแล้วผมเจอหลวงปู่โต๊ะผมว่าเนี่ยคู่นี้ 1.3 ล้าน
นี่อันนี้ผมก็มีแค่เหรียญเดียว เพราะว่าอันนี้ไปรับมากับมือท่านเองตอน
อันนี้เหรอฮะ
ใช่
งั้นไม่เอางั้นเหรียญเดียว1.3
อ่า
ล้าน
อ่า
ง่ายๆจบเลยเห็นว่ารับจากมือท่านผมไม่ยุ่ง
อันนี้ผมรับกับมือท่านเอง
งั้น1,300,000 บาท ง่ายที่สุดเลย ไม่หรอกคือถ้าอันนี้ไม่ได้รับจากมือท่านผมก็จะไม่นี่พอเอารับจากมือท่านไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมเอาเงินให้ก่อน
ลูกยออะไรพวกเนี้ย
อันนี้1 ล้านนะครับ1 ล้านอันนี้1 ล้านเพราะเพิ่งเบิกมาครับลองดูก่อนนะครับอันนี้ปึก1
อ๋อ
ล้าน
โอเคโอเค
อันนี้1,300,000 เพิ่งทานแล้วออกมาเลยครับเนี่ยอันนี้1,300,000 เดี๋ยวผม มอบให้ก่อน1,300,000คุณพี่ครับโทษนะครับเรียกคุณลุงใช่ไหมต้องเรียกคุณลุงใช่ไหม
ไม่รู้
เรียกพี่ดีกว่านี่ครับ
70เท่าไหร่ว่า 73นะ
โอ้โห73ผม42ฮะ
ไม่ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอคุณบอยหรอกก็ส่งไป
เออไม่คิดไม่ฝันเลยนะไม่
ส่งอย่างนั้น
ผมยังไม่คิดว่าจะแท้เลยด้วยซ้ำ
เออ
ตอนแรกที่ส่งมา ผมเปิดเลยไปแล้วแล้วผมก็ย้อนกลับมาดูเมื่อกี้เห็นเหรียญพ่อกันสงสัยไม่แท้
ผมส่งไปแล้วยังไม่รู้ว่าเขาจะได้รับหรือไม่ได้รับผมก็ไม่รู้
ผมอ่านไลน์ทุกรูป
แต่
ผมดูไลน์ทุกคนที่ส่งมาเพียงแต่ว่าอันนี้ผมเปิดข้ามไปแล้วแวบแรกที่ดูคิดว่าปลอมแต่เฮ้ยลองย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งเฮ้ย มีโอกาสแท้เว้ย นะครับมีโอกาสแท้ก็เลยแบบลองโทรดู แล้วจังหวะว่าเมื่อวานนะผมว่างช่วงเวลานั้น แต่โอเคไม่สะดวกก็เลยเอาไปเป็นวันนี้
แล้วอย่างนี้เท่าไหร่เอาอันนี้สมมติอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ
อ่ะฮะ
เอาองค์นี้เท่าไหร่
เหรียญนี้ประมาณ10,000บวกลบ10,000 บาทบวกลบนิดนึง
อันนี้ใหม่เลยนะไม่สึกไม่เลยนะเก็บไว้เยอะ
ใช่ครับ
ถ้าเราได้มาเก็บ
ถ้าสึก 2,000 2,000เองฮะ
ชัดเจนเลยเก็บไว้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับพวกนี้ไม่แพงเหรียญปุกแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเหรียญหนึ่ง60,000 70,000ใช่ผมถึงจะถามถ้าเป็นเนื้อเงินแพงแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็10,000 บวกลบ
อันนี้เราได้มาฟรีแล้วก็เลยที่
ใช่เผื่อไว้ห้อยได้แต่นี่เล่นไม่แพงอยู่แล้ว
บนห้อยก็มีเยอะแยะเลย
เอาเต็มคอแล้วใช่ไหม
เยอะเอาไปเลี่ยมทองไว้
อันนี้10,000ได้ไหมเอา
เอาได้10,000ได้
ไปแล้วถือว่าเอาไปไหนมาแล้ว
อ่ะนี่10,000ครับอ่ะ10,000นะครับนี่นะครับขอบคุณนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูพระต่อขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อันนี้เฉพาะอันนี้นะ ขอให้ร่ำรวยรวย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
ก็ดีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
รวยร่ำรวย
โอเคครับสรุปสุดท้ายเราก็เช่าคุณลุงมาได้ในราคา 1,300,000 บาทนะครับรวมถึงเหรียญหลวงปู่โต๊ะอีก1เหรียญในราคา 10,000 บาทนะครับถ้าหากว่าใครมีนะครับหรือเพื่อนๆของเพื่อนของเพื่อนมีนะครับแล้วอยากจะขายให้ผมนะครับหรืออยากจะเป็นนายหน้านะส่งไลน์มาได้ที่ @BOY เลข66ตัวนะครับผมจะตอบกลับแบบที่สนใจจะเช่าเท่านั้นนะครับผมจะตอบกลับแบบที่สนใจจะเช่าเท่านั้นนะขอย้ำนะครับเพราะว่าเนื่องจากคนส่งมาแล้วผมไม่ตอบพอไม่ตอบปุ๊บก็หาว่าผมนู่นนี่นั่นโน่นด่าผมนู่นนี่เขาเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งมันไม่ใช่วิสัยที่ดีนะครับผมอยากให้แค่ส่งมาผมสนใจแล้วผมติดต่อกลับไปเนื่องจากคนเนี่ยส่งหาผมวันหนึ่งวัน 3 4 5 พันคน ผมก็จะเลือกเฉพาะคนที่มีพระดีหรือมีแนวโน้มที่จะมีพระดีและจะตอบกลับเท่านั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากว่าถูกใจกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันครับสวัสดีครับ